มาละค่ะวันนี้ค่ะก็จะมาแนะนำนะคะ วิธีการสมัครนะคะ แล้วก็ recruit วันนี้ง่าย ๆนะคะ เราไปพบสมาชิกผู้นำถ้ามีคนถามว่า ตอนนี้เราทำธุรกิจอะไรเราก็บอกไปเลยค่ะ ว่าเราทำธุรกิจ network นะคะเครือข่ายวันนี้นะคะ อาชีพที่ทรงพลังที่สุด สอง อาชีพที่ทั่วโลกเขาทำการวิจัยแล้วก็วิเคราะห์ออกมานะคะ จากโพลก็คือ หนึ่ง ธุรกิจประกันนะคะ กับธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม นะคะ ที่สามารถจะทำให้ประสบความสำเร็จและทำง่าย แล้วก็ร่ำรวยที่สุดนะคะ ตอนนี้เพราะอะไรธุรกิจเครือข่ายตอนนี้สวนกระแสนะคะ ช่วงโควิดธุรกิจอื่นแย่ไหมคะ ธุรกิจอื่นแย่นะคะ แต่ว่าธุรกิจของ network นะคะ หรือว่าการทำการค้าตอนนี้ระบบใหม่นะคะ เพราะว่าขยายยอดคนแล้วก็ยอดขายจะมา ซึ่งบางคนถามว่าทำอย่างไรให้สำเร็จกับธุรกิจเครือข่าย วันนี้ AR Marvel นะคะ เรามีโรงเรียนสอนธุรกิจนะคะ อยู่ที่ป่าตองนะคะทำเลก็ตั้งอยู่ที่ถนนสายกอตรงข้ามธนาคารกรุงเทพ วันนี้เราสอนให้มีอาชีพนะคะ สร้างงานสร้างอาชีพให้คนแล้วก็มีระบบ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะมีอาชีพของตัวเองนะคะ ติดต่อนะคะอ่ะกดนะคะ ติดต่อนะคะ ที่พี่กุ้งนะคะ เบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดห้าหกหนึ่งเก้าสามสองแปดสี่ค่ะ
ค่ะมันเป็นอาชีพเสริมนะคะ แต่สามารถที่จะทำเป็นอาชีพหลักได้ วันนี้สินค้านะคะ คุณไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องมามีคลังเพราะเรามาตั้งไว้แล้วที่ป่าตองนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากมีอาชีพเสริมนะคะ ก็ทักเข้ามาได้ สินค้าที่เปิดตลาดได้ดีนะคะของบริษัทนะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์เซเว่นเบอร์รี่นะคะ ตัวนี้มีหลายคนถามว่าเซเว่นเบอร์รี่ดีอย่างไร ตัวนี้นะคะเป็นที่ยอมรับในตลาด เอ ซี ก็คือล้างไขมันอุดตันเส้นเลือด ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดไขมันอุดตันเส้นเลือดตัวนี้นะคะ ไปล้างนะคะ ช่วยขับของเสียจากเม็ดเลือดแดง โดยที่จะมีอาการแสบร้อนคันแดงเวลาทานประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที ให้ดื่มน้ำตามก็จะเบาลงไม่ต้องตกใจนะคะ พอประมาณ ยี่สิบ นาทีผ่านไปคุณจะรู้สึกเลยว่ามันโล่งแล้วก็เลือดลมมันโฟกลางคืนนอนหลับลึกนะคะ ตื่นมาหลับสบายนะคะ ไม่เพลีย ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับไมเกรนนะคะ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายตัวนี้ก็ช่วยได้ลดพุงได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าผิวจะลื่นนะคะ แล้วก็การที่เราเป็นภูมิแพ้หรือว่าเป็นหอบนอนแบบบางทีก็หายใจไม่ค่อยคล่องตัวนี้ก็ช่วยดูแลได้ แล้วก็ระบบปอด คนที่ดูดควันพิษสารพิษ มีปัญหาเกี่ยวกับ ปิ้งย่างทำอาชีพขายหมูปิ้งหรืออะไรที่ดูดควันพิษเยอะๆตัวนี้ไปล้างได้นะคะ แล้วก็มาถึงอีกตัวหนึ่งกาแฟนะคะ กาแฟของเราวันนี้มันไม่ใช่กาแฟทั่วไปนะคะ เพราะตัวนี้เป็นรสชาติกาแฟสดนะคะ หอมกลิ่นคั่ว แล้วก็มี สามสิบสอง in วัน ตัวนี้ช่วยดูแลเรื่องระบบสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตานะคะ เพราะว่ามีลูทีน แล้วก็มีช่วยเรื่องเบาหวานความดันคอเลสเตอรอลบำรุงสุขภาพ เพราะว่าสารสกัดมาจากครีมเทียมมะพร้าว แล้วก็เรานะคะมีคุณค่าทางโภชนาการที่หน้ากล่องด้วย ยืนยันว่าสินค้าของเราได้รับมาตรฐานนะคะ แล้วใครที่มีปัญหาเรื่องปวดเมื่อยไปกรีดยางไปทำสวนสวนยาง แล้วอยากที่จะมีกำลังขึ้นมานะคะ ตัวนี้ซองหนึ่งกระปี้เขาเรียกว่ากระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋าทำให้เรามีแรงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้กาแฟก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนนะคะ เป็นที่ยอมรับทุกบ้านต้องทานกาแฟ ไปสิบบ้านจะเจอสักหกเจ็ดบ้าน
ค่ะ ใช่
ถ้าเราไปแนะนำเขาแล้วเขาตอบรับสิบวันก็กลับมาซื้ออีก เรามีรายได้ไหมคะ
มีรายได้ค่ะ
มีรายได้
ที่สำคัญก็คือกลิ่นหอมอร่อยค่ะ
อันนี้ซองเดียวรู้เลยนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้พี่กุ้งใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างคะ
พี่กุ้งเหรอคะ กาแฟค่ะ ใช้กาแฟตัวนี้ด้วย กาแฟซอนนะคะ แล้วก็ใช้สครับค่ะ สครับนี่ขัดดีมากเลยค่ะ ผิวนี่ลื่นแล้วก็เนียนเรียบดีค่ะ
หอมด้วยเนาะ
ตอนนี้ หอมด้วย แล้วก็ตอนนี้ เอ่อ ขายดีมากเลยค่ะ
สครับนะคะ เราทำออกมาทดลองตลาดตอนนี้เป็นที่ยอมรับว่าดีมากนะคะ ก็กำลังเพิ่มฐานการผลิตนะคะ เพราะฉะนั้นบริษัท AR Marvel นะคะ ก็คือสินค้าดี ชื่อนี้โลโก้นี้ค่ะ เราทำแต่สินค้าดีๆ แล้วก็ทำกับเรานะคะ สามเดือนถึงสองปีนะคะ มีอาชีพนะคะ เรียนจบมาก็ไม่ต้องเป็นลูกจ้างก็ได้มาเข้าโรงเรียนของเราเพื่อที่ว่าเราจะช่วยพัฒนานะคะ ให้สร้างคนดีสู่สังคม แล้วก็มีอาชีพ วันนี้ลงมือทำคือคำตอบนะคะ ความสำเร็จนะคะ เกิดขึ้นได้จากอะไรลงมือทำค่ะ แล้วก็ทำทุกวันเหมือนกับงานประจำทำไปเรื่อยๆนะคะ เรียนรู้ระบบใช้ดีบอกต่อมีรายได้ วันนี้เราก็จะมีห้องเรียนนะคะ ห้องเรียนรู้ของ AR Marvel สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคะ ทุกวันพฤหัสสองทุ่มนะคะ เรามีห้องเรียนรู้เกี่ยวกับสินค้าผลิตภัณฑ์แผนการตลาด และผู้ประสบความสำเร็จแชร์ประสบการณ์จริงนะคะ กับผู้ใช้สินค้า แล้วจะมารีวิวให้ดูใน อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ